EP นี้ผมจะมาสอนนะครับว่า ทรงลูกแบบไหน ในลูก 53 มิลให้กำลังอัดเท่าไหร่นะครับ จะมีลูกเชียร์นะครับทรงเชียร์ แล้วก็จะมีลูก 53 ที่วัยรุ่นเรียกลาซาด้านะครับ แล้วก็จะเป็นลูก อันนี้ SKS นะครับตั้มบางพี แล้วก็จะมี ลูก LSK นะครับดู ลูกสูบทรงเชียร์นะครับ ลูกสูบทรงเชียร์นี่จะมีกำลังได้ เราต้องถอดประเก็นตีนนะครับ แล้วก็ประเก็นฝา ลูกเชียร์มีหลายแบบนะครับ เลือกให้ดีๆนะครับ บางลูกก็แหวนสูงนะครับ บางลูกก็แหวนต่ำนะครับ แต่ลูกเชียร์หัวจะไม่นูนนะครับ เราจะทำยังไงให้ลูกเชียร์มีกำลังนะครับ ผมแนะนำ ให้กัดขอบข้างตรงนี้ครับ ต่ำกว่าลูกเดิมครับ 0.2 นะครับ เปเปอร์แค่นิดเดียวนะครับ ให้มันอยู่ในลักษณะเป็นหัว2ชั้นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้เบ้าฝาเดิมๆนะครับ ลูกเชียร์ก็สามารถทำกำลังได้ประมาณ 210 ถึง 220 นะครับ ทำทรงลูกประมาณนี้นะครับ ลูกเชียร์ จะได้กำลังเท่าที่ผมบอกเลยนะครับ ใช้เบ้าฝาเดิมๆนะครับ ประเก็นตีนถอด ประเก็นฝาถอด อย่าจิกเบ้านะครับ ให้หลบหัวลูกเอานะครับ ให้หลบหัวลูกเอา ลูกเชียร์ก็สามารถทำกำลังได้นะครับ มาดูกำลังอัดที่วัยรุ่นเรียกลูกลาซาด้านะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างมีราคาถูกนะครับ สามารถจับต้องได้นะครับ ลูกตัวนี้จะมีกำลังได้ก็ต่อเมื่อเราถอดประเก็นตีน ประเก็นฝานะครับ เพราะลูกตัวนี้ค่อนข้างแหวนสูงนะครับ แล้วมีหัวในเบ้านะครับ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ให้ขาดในห้องเครื่องนะครับ ส่วนเบ้าฝา ผมก็แนะนำ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ อย่าจิกใหญ่กว่านี้นะครับ กำลังลูกลาซาด้าที่ผมทำได้หรือทุกคนทำได้ อยู่ประมาณ 220 ถึง 230 นะครับ บีบจริงๆเลยคือใช้เบ้าฝา จิกไม่เยอะนะครับ แล้วก็ถอดประเก็นตีนประเก็นฝานะครับ ลูกเป็นแหวนที่สูงอยู่แล้ว แถมมีหัวด้วย จะไม่ทำให้รถขาดครับ วัยรุ่นหาไม่เจอ เอาตรงนี้ไปปรับใช้ได้นะครับ